เข้ามาได้ประมาณสองเดือนนะคะ ก็มีสมาชิกติดตัวอยู่ร้อยกว่าคน แล้วก็มีหลานทีมทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
เอ่อชื่นชมนะคนที่ไม่มีบัตรเนี่ยแล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอ่ะจูงใจอ่ะโอ้โหแสดงว่าคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องค่าคอมเลยเขามองว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์มีเขาสร้างอ่ะเพราะฉะนั้น ธุรกิจนี้ง่ายแสนง่ายอ่ะบอกเลยง่ายแสนง่ายนะ เรียนรู้และสอนจบ
ยังมีใครอีกคุณน้องๆเออมาแล้วมาแล้ว เอาคุณน้องๆเอาแชร์หน่อยแชร์หน่อยแชร์หน่อยมายังไงแล้วทำยังไงเนี่ยนะผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้จักคุณน้องๆมากเลยนะครับสมัครมายังไง
สวัสดีค่ะ
เออแล้ว คิดยังไงถึงทำได้ขนาดนี้แล้วทำยังไงวิธีการไหน เอาแชร์หน่อยแล้วกันนะผมไปกินน้ำก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี อ่า พี่ๆน้องๆทีมงานสีกรุงทุกท่านนะคะ ชื่อน้องๆนะคะ เข้ามาในธุรกิจนี้โดยการแนะนำของพี่เบียร์นะคะ ก็คือรู้จักกันในเพจเนาะ คือเพจพี่เบียร์ขึ้นมาโชว์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เห็นคลิปวิดีโอของเฮียสีกรุงอะค่ะ ก็เลย เกิดความสนใจว่าเฮ้ยธุรกิจอะไรน่าสนใจจังเลย เพราะว่าตอนนั้นด้วยความที่ว่าเรามองหาช่องทางที่จะแบบหารายได้พิเศษอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มาเจอคลิปวิดีโอนี้เราก็เลย อ่าทักเข้าไปในเพจ แล้วก็ พี่เบียร์ก็บอกว่ามีค่าสมัครสองร้อยเราก็รีบโอนเลย กลัวจะไม่ได้ทำงานนี้ ก็หลังจากคืนนั้นที่โอนเสร็จก็ยังไม่รู้แผนการตลาดอะไรเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็โทรคุยกับพี่เบียร์ว่าเฮ้ยพี่เบียร์น้องจะทำยังไงบ้าง น้องต้องทำยังไงบ้าง คนจะเริ่มยังไง พี่เบียร์ก็ เล่าแผนธุรกิจให้ฟัง เอ็ม จี เอ็ม Member Get Member ให้ฟัง อ่ะ พี่พี่เบียร์ก็บอกว่าอ่ะน้องชวนหนึ่งคน น้องก็ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ น้องชวนร้อยคน น้องก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น้องชวนพันคน ก็ได้พันเปอร์เซ็นต์นะเอ้ย จริงเหรอพี่เบียร์ทำไมมันน่าสนใจจัง งั้นเราก็ชวนคนเยอะๆใช่ไหมน้องถึงจะประสบความสำเร็จ ตอนนี้อยู่ข้างนอกเนาะก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็คือวันนั้นตั้งแต่ที่พี่เบียร์บอกนะคะว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ ร้อยคนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็เลยเฮ้ยงั้นแสดงว่าธุรกิจนี้คือการชวนคนเยอะๆแล้วเราจะได้ตังค์แล้ววันหนึ่งแล้วพี่เบียร์ก็พูดออกว่าอ่ะแล้วถ้าเราชวนคนเยอะๆวันหนึ่งเราไม่ทำงานเราก็ยังจะมีเงินใช้อยู่นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เราชวนมาเขาก็ยังทำต่อเนื่องอยู่เหมือน เขาก็ยังไปชวนคนอื่นอยู่ก็ยังมีการซื้อ สินค้าใช้อยู่ซื้อประกันใช้อยู่โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเขาซื้อใช้เราก็ได้ค่าแนะนำมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์คือตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือก็คือตื่นเต้นตั้งแต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ละค่ะแล้วแกก็ค่อยๆพูดไปเนาะ ก็หลังจากวางสายพี่เบียร์เสร็จก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะเหมือน เหมือนรู้แค่ว่าต้องชวนคนอะวันนั้นก็โทรไปชวนแบบพี่ๆที่รู้จักกันคือรู้จักใครก็โทรหาวันนั้นวันแรกก็เข้ามาแบบงงๆก็ชวนไปห้าคนนะคะ ก็หลังจากที่วันนั้นชวนเข้าไปห้าคนแล้ว วันถัดมาก็มีพี่ๆแชร์ลงในกลุ่มไลน์ว่าแผนธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม ลงในไลน์กลุ่มนะคะ จากที่เราไม่ค่อยเข้าใจแผนอยู่แล้ว แล้วเราเข้าไปฟังในแผนธุรกิจในคลิปวิดีโอในกลุ่มนะคะ แล้วก็เฮ้ย อ้าว มีบัตรในหน้าเราได้เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกที่ตื่นเต้น สามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็ ถามพี่เบียร์ พี่เบียร์น้องจะจองอบรมจองสอบได้ยังไง พี่เบียร์ก็เอาไลน์แอดสีกรุงให้นะคะ น้องก็ทักไปถามเลยค่ะ ว่า อบรมยังไง สอบยังไง อะไรเงี้ยค่ะ มีวันไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็จองสอบ จองอบรมอะไรเรียบร้อยโอนเงิน แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่ามีค่าสมัครสองร้อยอีก พี่เบียร์ไม่บอก แล้วก็ไม่รู้ว่ามีค่าอบรมอีก แต่เราตัดสินใจแล้วไงคะว่าจะสำเร็จในธุรกิจนี้ แบบ เราอยากทำอ่ะ เราก็รีบโอนจองทุกอย่างเลย ก็สอบครั้งแรกไม่ผ่าน <laughs> ไม่ผ่านด้วยความที่ว่าน้องอะค่ะ น้องเข้าใจว่า มันจะง่าย มันจะง่ายเหมือนการที่เราไปสอบใบขับขี่รถยนต์ที่เราสามารถสอบแค่ครั้งเดียวแล้วผ่านเลย คือคิดอย่างนั้นจริงๆ ก็ไปสอบไม่ผ่าน ก็บอกตัวเอง เฮ้ย ไม่เป็นไร สอบไม่ผ่านก็สอบใหม่ อย่างน้อยเราก็รู้แนวข้อสอบ หลังจากนั้นก็ตั้งใจ เอ่อ search หา ใน YouTube นะคะ แนวข้อสอบบัตรนายหน้า โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อ่านอยู่ประมาณสองวันสามวัน แล้วก็ไป ทำข้อสอบ ปรากฏว่าผ่านจรรยาบรรณเต็ม ทุกข้อผิดประมาณยี่สิบข้อที่เราจำได้ แล้วก็เฮ้ยดีใจแบบสอบได้แล้ว แล้วก็ ระหว่างนั้นก็คือชวนคนตลอดนะคะ ก็คือชวนคนแนะนำคนไปเรื่อยๆ เหมือนแบบ เอาติดตัวไว้ก่อนนะคะ แนะนำสมาชิกติดตัวไว้ก่อน แล้วก็ บัตรนายหน้าตอนนี้ก็คือก็ยังไม่ได้ เพราะว่าโควิดมาพอดี วันที่จะไปโควิดมาก่อนที่เขาจะประกาศ เขาประกาศเอ่อหยุดอบรมหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ ก่อนที่จะถึงอบรมก็ก็ไม่เป็นไร ก็ถามว่าเสียใจไหมก็แอบนอยอยู่ แต่ก็คิดว่าเออมันมันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่ไปโฟกัสกับอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ค่ะ ก็ เข้าเอ่อ สิ่งที่ทำให้อยู่ในธุรกิจนี้แล้วก็ยังรู้สึกสนุกกับมันอยู่ส่วนหนึ่งก็มาจากห้อง conference ค่ะ อันนี้สำหรับสมาชิกใหม่เลยหรือหลาย ๆ ท่านที่ เอ่อ ยังไม่ได้ชวนคนยังไม่ยังไม่รู้จะเริ่มต้นธุรกิจนี้ยังไงน้องแนะนำเลยนะคะ เข้า conference ให้ให้ได้เยอะที่สุดเลย คือน้องเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ เข้า conference แทบแทบจะว่าทุกรอบเลยก็ว่าได้เลย มี ผู้นำหลาย ๆ ท่านมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง มีพี่ไพโรจน์พี่บุญธรรม พี่เจริญ พี่อ้วน คือทุกคนคือแบบ เฮ้ยทำไมพี่เขาทำได้อ่ะเขาแนะนำติดตัวแค่สองร้อยสามร้อยกว่าคนเองอ่ะเขาไม่ได้แนะนำเยอะเลยทำไมเขาทำได้ทำไมเขามีรายได้เป็นแสนเฮ้ยเราก็ต้องทำได้สิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ เราก็นั่นแหละค่ะก็เห็นผู้นำทำยังไงเราก็แค่ทำตามค่ะก็ชวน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 ละชวนค่ะก็ตอนนี้น้องก็มีสมาชิกก็เข้ามาได้ ประมาณสองเดือนนะคะก็มีสมาชิกติดตัวอยู่ร้อยกว่าคนแล้วก็มีหลานทีมทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็รอบัตรในหน้าอยู่แล้วก็ อ่ามีที่น้องไปปิดตลอมานะคะก็ อ่าได้แนวความคิดจากการเข้าห้อง conference เนี่ยแหละค่ะว่าเฮ้ย พี่เขาไปปิดตลอเฮ้ยมันน่าสนใจเห็นป้ายตลอก็หักรถเข้าไปเลยค่ะไปคุยกับเขาครั้งแรก <laughs> ไปคุยกับเขาครั้งแรกก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะไม่รู้ว่าพรบเบิกยังไงภาษีเสียยังไงแต่รู้ว่าได้เนี้ย ได้ค่าคอมเท่านี้ ตอนที่เราเข้ามาแรกๆเฮ้ยเราก็ไม่รู้นะว่าค่าคอมเราจ่ายยังไงคือไม่รู้แต่เราเห็นในห้อง conference อะค่ะ ห้องกลุ่มใหญ่ที่ conference ก็มีแชร์เข้ามาแล้วก็กดบันทึกไว้แล้วเราก็ไปนั่งดูว่าอ๋อมันได้ค่าคอมอย่างนี้อย่างนี้เราก็ คุยกับตลอเลยค่ะว่าถ้าพี่ อ่า เดือนที่แล้วเนาะ ถ้าพี่แบบซื้อกับหนูนะบริษัทนี้พี่จะได้อยู่เท่านี้เท่านี้นะตอนนี้พี่ได้อยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนถามเขาเขาก็ค่อยๆคุยกับเราค่อยๆคุยกับเราเขาก็ถามว่ามีดิวไหมกระดาษมีดิวไหมดิวคืออะไร เครดิตอ๋อเออพี่เดี๋ยวหนูถามให้นะพอดีหนูเพิ่งเข้ามาใหม่แต่หนูอยากรู้ว่าแบบ พี่ได้อยู่เท่าไหร่หนูจะได้มาเสนอพี่ถูกอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนเราก็ตีเนียนไปเลยด้วยความไม่รู้ค่ะหลังจากวันนั้นกลับมาแล้วก็ มาปรึกษา มาปรึกษากับทางแอดมินมาปรึกษากับทางพี่อ้วนเนาะว่าต้องทำยังไงคีย์พรบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้คำแนะนำกลับมาแล้วก็กลับไปหาเขาอีกแล้วเราก็ปิดสมัครมาก็ ตอนนี้ก็ปิดสมัครตลอมาแล้วแปดแปดที่นะคะสิบสามสาขาตอนนี้ก็มี ยอดคีย์งานพรบอยู่หลายแสนเหมือนกันเจ็ดแปดแสนแล้วแต่ว่าถามมันก็จะมีบางที่ที่เป็นสีกรุงอยู่แล้ว นั่นแหละค่ะก็เหมือนการเริ่มต้นของน้องก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็คือทำแล้วก็ชวนอย่างเดียวเข้า conference เห็นพี่เขามีรายได้เยอะๆก็แค่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมีรายได้แบบนั้นนะคะก็เลยก็ทุกวันนี้ก็ยังสนุกกับการเข้าฟัง conference นะคะน้องอยากจะแบบ อยากจะให้ลูกทีมหรือว่าสมาชิกทุกท่านอะค่ะเข้า conference ได้เข้าเถอะค่ะสนุกมากๆเลยอย่างทีมน้องนะคะเฮียกูนะคะพาเข้า conference ถึงเที่ยงคืนทุกวันเลยหน้าตาเฮียก็ไม่เคยเห็นแต่ว่ามันมันได้แลกเปลี่ยนมันได้เห็นไอเดียของแต่ละคนที่ที่มาแชร์ค่ะมันมันมันทำให้เราได้นำมาปรับใช้ แต่ละเรื่องแต่ละวันเนื้อหาแตกต่างกันออกไปเนาะว่ามันมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยที่มีการจัดห้อง conference นะคะ ก็น้องได้ความรู้จักห้อง conference เยอะมากเลยแล้วก็ ยังตั้งใจว่าจะเอ่อต้องประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ให้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็ยังจะทำงานประจำอยู่ แต่ก็แบ่งเวลาเต็มที่ค่ะ ทุ่มเทเต็มที่กับธุรกิจนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆท่านที่มาแชร์ความรู้ดีๆให้ให้เอ่อพวกเราฟังนะคะ ก็น้องก็จะประมาณนี้ค่ะ
เอ่อชื่นชมนะ คนที่ไม่มีบัตรเนี่ยแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอ่ะจูงใจอ่ะโอ้โห แสดงว่าคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องค่าคอมเลยเขามองว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่เขาสร้างอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ธุรกิจนี้ง่ายแสนง่ายอ่ะบอกเลยง่ายแสนง่ายนะ เรียนรู้และสอน จบ
นี่นี่เป็นวันหนึ่งนะคะ
จบ
ที่วันนี้ได้ได้เห็นรอยยิ้มเฮียสีกรุงแบบ นะมีความสุขก่อนนอนนะคะเฮีย <chuckles>